สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูไม้ป่าชนิดหนึ่งซึ่งจัดอยู่ในตระกูลของวัชพืชหรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าหญ้านั่นเองนะครับในแถวแถวบ้านผมนะครับสนามชัยเขตฉะเชิงเทราหรือว่าในเขตปราจีนบุรีเขาจะเรียกต้นชนิดนี้ว่าต้นวีวีนะครับวีวีหรือว่าต้นโคกกะออมซึ่งในปัจจุบันค่อนข้างที่จะสูญหายและหายากไม่ค่อยจะพบเห็นกันเลยทีเดียววันนี้พอดีผมผ่านมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็เลยมาเจอนะครับคุณป้าคนนี้นะครับเขาเว้นไว้ที่ริมรั้วนะครับขึ้นแล้วก็เลื้อยไปตามริมรั้วกำลังออกลูกสวยงามนี่แหละคือเสน่ห์ของต้นโคกกะออมนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับลูกเขาสวยๆสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่รู้จักลูกทงเทงนะครับลักษณะลูกเขาจะคล้ายกับลูกทงเทงกันเลยทีเดียวถึงแม้เวลาที่เขาออกลูกจะมีเสน่ห์และสวยงามขนาดไหนนะครับลูกเป็นกระป๋อแบบนี้นะครับด้านในจะมีเมล็ดอยู่4เมล็ดด้านในนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะเขาเป็นไม้เลื้อยนะครับเขาก็จะเลื้อยไปพันต้นหมากรากไม้ที่เขาไร่ชาวสวนปลูกนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นศัตรูของชาวสวนนะครับชาวสวนก็เลยกำจัดหมดนะครับค่อนข้างที่สูญพันธุ์แล้วคุณผู้ชมนี่ครับลูกคำน่ารักของเขาแบบนี้นะครับมีสีแฉกนะครับคล้ายๆกับมะเฟืองกันเลยทีเดียวถึงแม้จะเป็นไม้เลื้อยที่มีเถารกรุงรังแต่ว่ามีสรรพคุณทางยามากมายสำหรับหมอยาสมุนไพรเข้าใจกันดีสำหรับต้นโคกกะออมครับ